ทุกคนครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เอ ไอ หน้าตาน้องเขาเป็นแบบนี้ครับ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันหน้าตาน้องเขาเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่แค่โฉมหน้าเท่านั้นนะครับที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ประสิทธิภาพเนี่ยคนละเรื่องคนละโลกเลยครับ วันนี้นะครับ Tech Trend จะพามาย้อนอดีตนะครับว่า เอ ไอ ในตอนที่เขาเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเขาเก่งแค่ไหน วิวัฒนาการของ เอ ไอ กว่าจะเป็นแบบที่เรากำลังใช้กันอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไง ตามไปชมกันได้ใน Tech Trend อี พี นี้ครับ ทุกคนครับเกียรติพาย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ คือตอนที่คำว่า artificial intelligence หรือภาษาไทยเราใช้คำว่าปัญญาประดิษฐ์ เราใช้คำนั้นขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งในยุคนั้นนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ตัวหนึ่งเนี่ยที่ถือว่ามีชื่อเสียงมากในตอนนั้นนะครับ ก็คือ เอลิซา ซึ่งรูปแบบการใช้งานของเขาก็คือเป็นเหมือนแชทบอทเนี่ยแหละนะครับ เราสามารถพิมพ์ถามคำถามเขาไปได้ แล้วเขาก็จะตอบคำถามออกมานะครับ ซึ่งการทำงานของ เอลิซา นะครับ เอลิซา จะรู้ว่าเราถามคำถามอะไร เขาก็จะสแกนหา keyword นะครับ แล้วก็จะไป match กับสิ่งที่เขามีอยู่แล้วในคลัง แล้วก็ดึงคำตอบเหล่านั้นออกมาทำให้ดูเหมือนว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เราพูด แต่จริงๆเขาไม่เข้าใจนะครับ เกียรติพาย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยนะฮะจะมีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะฮะตัวใหญ่สามารถทำ task ทำงานง่ายๆที่เราสามารถทำได้ในสมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยยังมีข้อจำกัด แต่ความคิดแต่ความฝันของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยร้อนแรงกันมาตั้งแต่ แปดสิบ กว่าปีก่อนแล้วนะครับในการที่จะสร้างปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมา และด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยีในตอนนั้นนะครับทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ Winter เป็นช่วงที่ เอ ไอ เนี่ยยังไม่สามารถพัฒนาต่อให้เก่งไปกว่านั้นได้ เพราะว่าติดข้อจำกัดอย่างที่บอกเนี่ยแหละครับ พากระเถิบขึ้นมานิดนึงนะครับจากปี หกสิบ มาเป็นปี แปดสิบ เก้าสิบ ในยุคนี้นะครับ เอ ไอ เริ่มที่จะเก่งมากขึ้น เราเริ่มก้าวพ้นจากยุคของ เอ ไอ Winter หรือยุคหน้าหนาวของ เอ ไอ ได้แล้วครับ ซึ่งในยุคนี้เองนะครับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยสามารถก้าวข้ามจากการเป็นแค่ทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติจริงได้ ตัวอย่างของ เอ ไอ ที่เกิดขึ้นในยุคนี้นะครับก็คือ Deep Blue ของ ไอ บี เอ็ม ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่เล่นหมากรุกนะครับชนะเซียนหมากรุก พาเดินทางมาต่ออีกนิดครับเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับปี สองพัน สองพัน กว่าๆ สองพันสิบ ในช่วงนี้นะครับซึ่งในช่วงนั้นนะครับถ้าเกิดทุกคนจำได้ในปี สองพันเจ็ด มีการเปิดตัว iPhone เกิดขึ้นนั่นคือยุคที่เทคโนโลยีของเรานะครับก้าวข้ามจากโทรศัพท์ซึ่งเป็นปุ่มกดโทรศัพท์จอสีเนี่ยเข้ามาสู่โทรศัพท์ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนแล้วนะครับและเป็นเจ้าตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนี่แหละที่ทำให้ เอ ไอ เข้ามาใกล้ในชีวิตเรามากขึ้น ขยับไปอีกนิดนะครับก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ และเป็นช่วงนี้เองครับที่มี use case หรือการใช้งานของ เอ ไอ เกิดขึ้นเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมีการเปิดตัวเลขาส่วนตัวของใครหลายคนนั่นก็คือ Siri นั่นเองครับ
I'm locked out.
I found three locksmiths fairly close to you.
ผู้ช่วยผ่านคำสั่งเสียงนะครับซึ่งอยู่ในโทรศัพท์ของ Apple เปิดตัวใน Apple iPhone สี่ เอส นะครับหรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะกำลังพัฒนาให้ดีขึ้นอยู่ ก็คือการทำรถยนต์ไร้คนขับของ Tesla นะครับจะเห็นได้ว่า เอ ไอ ถูกพัฒนามาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็แทรกซึมอยู่ในหลากหลายบริการรอบตัวเราเลยแต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆของ เอ ไอ ในยุคสมัยปัจจุบันนะครับเกิดขึ้นในช่วงที่เข้าใกล้ปี สองพันยี่สิบ ก็คือในยุคของการถือกำเนิด Generative เอ ไอ หรือที่เรียกติดปากกันว่า Gen เอ ไอ นะครับ เอ ไอ นักสร้าง เพราะสามารถสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนให้เกิดขึ้นได้ นี่คือพลังของ Gen เอ ไอ ครับ และเป็นในยุคนี้เองนะครับ ซึ่งมนุษย์คุยกับ เอ ไอ รู้เรื่องด้วยภาษาของเรา หรือที่เรียกกันว่า เอ็น แอล พี นะครับ Natural Language Processing เอ ไอ อย่างเจ๋งในช่วงนี้นะครับ อย่างเช่นในปี สองพันสิบแปด เกิด เอ ไอ ที่มีชื่อว่า BERT นะครับ ซึ่งเป็น เอ ไอ ของ Google ซึ่งเข้าใจภาษามนุษย์ ในปี สองพันยี่สิบ เกิด จี พี ที สาม ซึ่งหลายคนฟังชื่อก็จะอ๋อนะครับ เพราะเป็นมันสมองของ ChatGPT แน่นอนครับ หลังจากนั้นไม่กี่ปี ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เกิดผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า ChatGPT ตอนนี้แหละครับที่ทำให้เกิด เอ ไอ Boom นะครับ เกิดกระแสของ เอ ไอ ขึ้นมาในทุกวงการหลายคนได้ยินคำว่า Gen เอ ไอ บ่อยแล้วก็เกิดความสงสัยนะครับว่าแล้ว Gen เอ ไอ มันจะมาเปลี่ยนโลกยังไงนะครับ คิดภาพอย่างนี้ครับ เหมือนสมมุติเกียรติมีโรงงานผลิตขวดนะครับ ในก่อนหน้านี้นะฮะเครื่องจักรของเกียรติก็จะทำได้แค่คำสั่งที่เกียรติป้อนเข้าไปคำสั่งที่เกียรติเซตเอาไว้ แต่การที่มี Gen เอ ไอ ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเหมือนเครื่องจักรของเกียรติมีสมองขึ้นมาครับเขาอาจจะบอกได้ว่าขวดนี้เนี่ยใช้เวลาผลิตนานกว่านะคุณอาจจะต้องจัดการเวลาให้ดีขึ้น หรือขวดนี้ได้รับความนิยมคุณผลิตขวดนี้เพิ่มขึ้นสินี่ฮะคือพลังของ Gen เอ ไอ เขาฉลาดขึ้นมากๆครับ ในมุมการใช้งานของคนทั่วไปนะครับ เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยเขียนอีเมล ช่วยทำสไลด์ ช่วยสร้างภาพใหม่ๆนะครับหรือที่เขาเรียกว่าการเจนภาพนะครับหลายคนคงเห็นภาพที่เป็นผลงานของ เอ ไอ และนี่คือสิ่งที่เราสัมผัสหรือสิ่งที่เรานึกออกนะครับยังมีสิ่งที่อยู่เบื้องหลังอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการดีไซน์การจราจรทำให้เมืองนั้นนะฮะมีการจราจรที่ดีขึ้น หรือว่าทำให้หลากหลายการทำงานเนี่ยเป็นไปได้โดยอัตโนมัติ อันนี้คือพลังที่ Gen เอ ไอ เข้ามาสร้างผลกระทบให้กับโลกธุรกิจได้ครับแน่นอนครับ เอ ไอ คงจะมีศักยภาพมากมายนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดซึ่งติดอยู่ปัจจุบันนี้ และเชื่อว่าติดมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของจริยธรรมนะครับ ว่าในตอนที่ เอ ไอ เนี่ยมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆ มาช่วยมนุษย์ตัดสินใจมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยและถ้าเกิดสมมุตินะฮะ อย่างเช่นในเคสของ Autonomous Car นะครับ เคสของรถที่เป็น Autopilot ซึ่งเขายังไม่มั่นใจในการให้วิ่งถนน สมมุติรถขับไปชนคนเนี่ย ตกลงใครผิดฮะ บริษัทผลิตรถยนต์ผิดคนขับผิด บริษัทผลิตโปรแกรมผิด เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของกฎหมายยังคงจะตามไม่ทันนะครับ อาจจะต้องใช้เวลากันอีกพักใหญ่หนึ่งอย่างนะครับที่เกียรติฟังมาจากหลากหลายผู้บริหาร หลากหลายกูรูหรือผู้นำทางความคิดเนี่ยเขาบอกว่าการที่โลกเราเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ แล้ว โลกเราจะไม่ย้อนกลับครับ เทียบได้กับการที่โลกเราเข้าสู่ยุคของอินเทอร์เน็ตแล้ว หรือว่าโลกเราเข้าสู่ยุคของสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารห้างสรรพสินค้านะครับ หรือว่าศูนย์ราชการเองทุกอย่างถูกใส่เข้ามาในสมาร์ทโฟน แล้วก็ไม่มีวันที่จะออกไปจากสมาร์ทโฟนไปแล้ว เอ ไอ เช่นกันครับ เมื่อ เอ ไอ ถูกนำเข้ามาใช้งานในงานของการถ่ายภาพ ในงานของการคิด ในงานของการตัดสินใจ เอ ไอ ก็จะอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นหน้าที่ของเราครับที่จะต้องปรับตัวเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพื่อใช้งาน เอ ไอ อย่างที่ทุกคนบอกมาตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ เอ ไอ ไม่ได้น่ากลัว แต่คนที่ใช้งาน เอ ไอ เป็นต่างหากที่น่ากลัว และอาจจะมาแทนคนที่ใช้งาน เอ ไอ ไม่เป็น และนี่แหละครับวิวัฒนาการเกือบ แปดสิบ ปีของ เอ ไอ จะมี เอ ไอ ตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ หรือว่างานสายไหนที่คิดว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเยอะๆ คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้นะครับ เทคเทนลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามชมด้วยนะครับ